สวัสดีครับ ผม Tata Satayu ทำไม trader ถึงควรต่อ IB ครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องเนี่ย ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้จะมาทำเป็น IB หรือว่าจะมาชักชวนใครไปลงทุนในโบรกเกอร์ในคลิปนี้นะครับ หรือคลิปไหนก็แล้วแต่ผมไม่ได้ชักชวนนะครับผมแค่จะเอาประโยชน์หรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับว่า IB เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ หลายๆคนเคยได้ยินมามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในการต่อ IB เนาะ หลายคนเนี่ยก็อาจจะได้ยินมาว่าต่อ IB เนี่ยทำให้คนนั้นได้ประโยชน์ คนนี้ได้ประโยชน์ หรือเราเสียประโยชน์กันแน่เอ้ยมันอะไรกันแน่เนี่ย มันงงไปหมดเลยนะครับ มือใหม่หลายคนเนี่ยก็น่าจะยังไม่เคยรู้นะครับว่ามันต้องทำอะไรกันแน่ มันความจริงแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่า IB เนี่ยย่อมาจาก Introducing Broker แปลเป็นไทยเนี่ยก็คือการแนะนำโบรกเกอร์นั่นเอง การที่ trader เนี่ยจะไปเทรดในตลาด forex ได้เนี่ยจำเป็นต้องผ่านโบรกเกอร์นั่นก็คือตัวกลางใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยโบรกเกอร์เนี่ยจะทำยังไงเพื่อที่จะได้หาลูกค้าเข้ามาหาบริษัทตัวเองให้ได้เยอะ ถ้าเกิดโบรกเกอร์ทำการตลาดทำ marketing เองอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะเป็นการยากนิดหนึ่งใช่ไหมครับ หรืออาจจะทำได้แหละ แต่ว่าอาจจะได้ลูกค้าไม่มากพอนะครับ ดังนั้นโบรกเกอร์เนี่ยก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับคนที่จะมาเป็นนายหน้านั่นเอง ก็คือโบรกเกอร์เนี่ยอาจจะยื่นข้อเสนอให้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมาเป็นนายหน้าให้ผม ผมเนี่ยก็จะให้ค่าตอบแทนกับคุณ เช่นถ้า trader ทำการเปิดออเดอร์1ล็อต คนที่เป็นนายหน้าเนี่ย จะได้ค่าตอบแทนประมาณ 1 ถึง 5 เหรียญต่อ 1ล็อต ทุกๆล็อตที่ trader ออกนะครับ ไม่ว่า trader จะเทรดได้หรือเทรดเสียเนี่ย แต่เมื่อ trader ออกออเดอร์ปุ๊บ คนที่เป็น IB เนี่ยก็จะได้เงินค่าคอมมิชชั่นจากตอนนั้นปั๊บเลยนะครับ ดังนั้น IB เนี่ยก็คือคนที่หา trader เนี่ยเพื่อไปสมัครกับโบรกเกอร์นั้นๆนะครับ IB เนี่ยก็จะต้องให้ trader คนนั้นเนี่ยมาลงทะเบียนภายใต้ชื่อของ IB คนนั้นนะครับ เพื่อที่โบรกเกอร์เนี่ยจะได้รู้ว่า trader คนนั้นเนี่ยต่อ IB กับคนนี้อยู่ และคนที่เป็น IB เนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากตรงนั้นไป ฟังแล้วอาจจะดูงงๆ สมมุติว่า IB เนี่ยเปรียบเสมือนกับนายหน้าขายบ้านแล้วกัน นายหน้าขายบ้านเนี่ยก็จะต้องหาลูกค้าเพื่อไปซื้อบ้านถูกไหม ถ้าเกิดนายหน้าขายบ้านหาลูกค้าได้เนี่ย นายหน้าคนนั้นก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 3%นะครับผม เหมือนกันเลยกรณีเดียวกัน แต่ว่ากรณีนี้เนี่ย trader จำเป็นจะต้องเทรดด้วย คนที่เป็น IB เนี่ยถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ถ้า trader คนนั้นต่อ IB กับคนที่เป็น IB เนี่ย แต่ว่า trader คนนั้นเนี่ยไม่ได้ทำการเปิดออเดอร์เลยนะครับ หรือแค่เปิดบัญชีไว้เฉยแล้วไม่ได้เทรดเนี่ย คนที่เป็น IB เนี่ยก็จะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับผม พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณก็จะเริ่มเห็นข้อดีและข้อเสียของการทำ IB หรือว่าการไปต่อ IB แล้วใช่ไหมครับ ข้อดีของ IB เนี่ยคือ IB คนนั้นอ่ะไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเลยนะครับ หมายความว่าเขาไม่จำเป็นต้องเทรดด้วยตัวเองเลยนะครับ แค่หา trader เนี่ยมาต่อบัญชีภายใต้ชื่อของเขาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการเปิดออเดอร์ของ trader แต่ละคนนะครับ ซึ่งยิ่งถ้า IB หา trader ได้เยอะเนี่ย สมมุติว่า IB คนนั้นเนี่ยหาลูกค้าเป็น trader ได้ 10 คน แล้ว trader 10 คนนั้นน่ะ ออกออเดอร์ 1 วันเนี่ยรวมกันแล้วได้ประมาณ 10 หลอตIB คนนั้นเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการเปิดออเดอร์ 10 หลอตของ trader นะครับผม ซึ่งแต่ละโบรกเนี่ยให้ข้อเสนอกับ IB เนี่ยแตกต่างกัน บางทีโบรกเกอร์อาจจะให้ข้อเสนอกับ IB ว่าถ้า trader เปิดออเดอร์ 1 หลอต IB เนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตอบแทนมา 5 เหรียญหรือ 6 เหรียญหรือ 3 เหรียญประมาณนี้ครับ คุณก็ลองไปคูณเอาเองว่าสมมุติว่า trader ออก 10 หลอตได้ค่าคอมมิชชั่น 3 เหรียญต่อหลอตก็เอา 3 ไปคูณ 10 หลอตก็จะได้ 30 เหรียญต่อวัน ดังนั้น IB คนนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสี่ยงไปเทรดเองเลยครับ รอรับเงินสบายๆ อย่างเดียวพอ นี่คือหน้าที่ของ IB นะครับ แต่ว่า IB เนี่ยก็จำเป็นต้องหา trader ให้ได้ด้วยนะ ถ้า IB หา trader ไม่ได้ หรือถ้าเกิด IB หา trader ได้แล้วเนี่ย แต่ trader คนนั้นเนี่ยดันเทรดแตกล้างพอร์ตไปซะก่อน ก็ไม่มีออเดอร์เข้ามาให้ IB นะครับ IB ก็จะไม่มีรายได้นั่นเอง แล้วเรามาดูฝั่งของ trader กันบ้างครับว่า trader เนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง ต้องพูดว่าการต่อ IB ของ trader เนี่ยถ้าจะมองว่ามันไม่มีข้อเสียก็ไม่มีนะ เพราะว่า trader เนี่ยแค่ไปต่อแค่ไปลงทะเบียนภายใต้ชื่อของ IB ของคนนั้นเฉยๆแต่ว่าพอ trader มาเทรดเองเนี่ยก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ถ้าเป็นโบรกเกอร์ที่ธรรมดานะ แต่บางทีโบรกเกอร์ที่มันเถื่อนๆหน่อยก็อาจจะเก็บค่าคอมมิชชั่นของ trader คนนั้นเพิ่มเพื่อเอาไปจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้ IB ครับ แต่ส่วนมากโบรกเกอร์ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ มันจะตกลงไว้ชัดเจนเลยว่าค่าคอมมิชชั่นของ IB เนี่ยก็จะแยกไปต่างหากนะครับ trader เนี่ยก็จะเทรดได้ธรรมดาไม่เสียอะไร แต่ที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเราเป็น trader เนี่ยแล้วเราไปต่อ IB กับ โบรกเกอร์ที่มันไม่ได้ผลประโยชน์เราอะ เราจะเสียผลประโยชน์ตรงนั้นไปนะครับ มันจะมีแพลตฟอร์มหรือเว็บไซต์บางเว็บไซต์เนี่ยที่เขาเนี่ยเป็น IB โดยเฉพาะนะครับ คือเว็บไซต์นั้นตั้งมาเพื่อเป็น IB เลย เพื่อให้เราที่เป็น trader เนี่ยเข้าไปต่อ IB กับเขา แล้วเขาเนี่ย จะยื่นข้อเสนอให้เรากลับมาว่าถ้า trader เนี่ยไปต่อ IB กับเขาเนี่ย ทางเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็จะให้ค่าคอมมิชชั่นที่เขาได้มาจากโบรกเกอร์คืนเรามาอีกทีนึง เห็นประโยชน์ตรงนี้ไหมครับว่าการต่อ IB เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยได้ค่าคอมมิชชั่นจาก IB คนนั้นเนี่ยกลับมาหาเราโดยตรงได้ แต่ว่าไม่ได้100%นะครับ เพราะว่า IB เนี่ยเขาก็ต้องเก็บผลประโยชน์ของเขาไว้ด้วยถูกไหมเช่นนะครับบางทีเนี่ยไอเว็บไซต์ที่เป็น IB เนี่ยก็อาจจะเก็บค่าคอมมิชชั่นของที่โบรกเกอร์นั้นให้มาเนี่ยประมาณสัก 5%ถึง 10%และอีก 90 ถึง 95%เนี่ยเขาจะคืนมาให้เราโดยตรงนะครับ ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นผลประโยชน์ที่เราควรจะเก็บเอาไว้กับตัวเรานะครับ ไม่ให้คนอื่นไปฟรีๆนะครับ เพราะว่าค่าคอมมิชชั่นจากการที่เราเทรดเนี่ยมันคือความเสี่ยงที่เราเทรดเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะได้รับ เงินตรงนั้นกลับมาเพื่อลดความเสี่ยงให้ตัวเรา พอเห็นภาพไหมครับผม ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ไปต่อ IB แบบที่ไม่ได้ผลประโยชน์หรือว่าต่อ IB แบบว่าที่มันไม่ได้ช่วยอะไรให้คุณได้เงินกลับมาผมแนะนำว่าอย่าไปต่อนะมันเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรด้วยนะครับก็คือเหมือนเราเนี่ยไปให้เงินเขาฟรีๆเลยแล้วเขาไม่ได้ให้อะไรเรากลับมาเลยเนี่ยผมก็เห็นโบรกเกอร์หลายเจ้านะที่เขาโปรโมทกันว่าต่อ IB แล้วจะให้ Signal ต่อ IB แล้วจะให้ EA หรือหุ่นยนต์ในการเทรดให้เราเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะโดยส่วนตัวนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ชื่นชอบเทรดเองถูกไหมดังนั้นการที่เราจะไปเอา Signal หรือการที่จะไปเอา EA คนอื่นมาโดยที่เราเนี่ยไปต่อ IB ภายใต้ชื่อเขาเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ได้ให้เงินเรากลับมาถูกไหม ดังนั้นเราก็จะได้แค่ของกลับมาแต่ว่าเงินที่เราควรจะได้จริงๆเนี่ยเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงของเราเนี่ยเราไม่ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะมีแนะนำเว็บไซต์นะที่ผมเนี่ยใช้เองอยู่ด้วยแล้วก็มีเว็บไซต์ต่างๆที่เป็นเว็บไซต์จากต่างประเทศในไทยก็มีนะครับต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์จากที่ไหนเลยนะครับผมทำคลิปนี้เพราะว่าผมอยากจะเอาประโยชน์ตรงนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วต้องขอบอกไว้ก่อนว่าการต่อการที่เราไปเอา Signal หรือการที่เราไปเอา EA จากคนอื่นมาเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้กำไรขนาดนั้นนะครับบางทีเนี่ยคนที่เป็น IB เนี่ยเขาก็จะออก อุบายมากมายนะครับมาให้เราหลงกลเช่นอาจจะแจก Signal ฟรีเนี่ยแต่ว่าบางที Signal นั้นเนี่ยมันเป็น Signal ที่เขาให้มามั่วๆนะครับหรือว่าเป็น Signal ที่เขาให้เรามาแล้วเราดูไม่ออกว่าเทคนิคการเทรดเนี่ยมันคือยังไงอย่างที่ผมบอกไปนะครับในคลิปก่อนๆที่ผมไปทำไว้เนี่ยถ้าใครอยากจะใช้ Signal หรืออยากใช้ EA เนี่ยใช้ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าควรจะรู้วิธี การเทรดของ Signal หรือ EA นั้นนะครับอย่างเช่นถ้าคุณไปเรียนที่ที่หนึ่งมาเนี่ยแล้วเขาสอนคุณเทรดด้วยวิธีการอย่างหนึ่งเนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่าพอกลับบ้านไปเนี่ยเขาจะให้ Signal ไปด้วยคุณก็จะได้ไม่ต้องเทรดเองไง แต่พอมาดูจริงๆเนี่ยพอคุณเทรดตาม Signal เขาแล้วปุ๊บ สไตล์การเทรดเนี่ยหรือสไตล์การที่คุณวิเคราะห์กราฟเนี่ยมันไม่เหมือนกับออเดอร์ที่เขาแจกมาให้คุณ ดังนั้นเขาอาจจะสอนคุณแบบหนึ่งแล้วพอเทรดจริงเนี่ยเขาก็ให้สัญญาณคุณอีกแบบหนึ่งแบบเนี้ยผมว่าต้องระวังมากๆนะครับเพราะว่าการสอนหรือการให้สัญญาณแบบเนี้ยมันพอมันไม่ตรงกันแล้วเนี่ยคุณก็จะงงว่าเอ๊ะฉันควรจะจัดการกับออเดอร์นี้ยังไงดีควรจะตั้ง stop loss take profit ไว้ตรงไหนดีหรืออาจจะคุมความเสี่ยงยังไงออกออเดอร์ไม่เกินกี่หลอดต่อหนึ่งไม้คุณควรจะเสียไม่เกินกี่ไม้กี่ไม้กี่ไม้เท่านี้แล้วพออะไรประมาณนี้ครับคุณจะไม่ต้องรู้ตรงนี้ไปด้วยนะครับเพราะมันคือการ money management หรือการควบคุมเงินของคุณเองที่คุณควรจะเรียนรู้แล้วก็ศึกษามาด้วยตัวเองนะครับอย่าให้ใครเนี่ยมากุมเงินของคุณไว้นะคุณต้องเป็นคนจัดการเงินของคุณเองถ้ามันเสียเนี่ยก็อย่าให้มันเสียเรื่องตัวของคุณเองคุณจะได้เรียนรู้ว่าคุณควรจะแก้ยังไงต่อไปนะครับไม่ใช่ว่าเอาเงินไปฝากไว้คนอื่นเนี่ยแล้วคุณก็จะเสียเงินแบบไปครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราเอาเงินไปฝากก็ให้คนอื่นดูแลแล้วเขาจะทำอะไรกับเงินเราก็ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยผมก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับกับการทำ IB นะครับ แต่ย้ำอีกทีนะว่าผมไม่ได้มาทำ IB ในคลิปนี้นะไม่ต้องทักผมมานะครับเพราะว่าผมไม่ได้ชอบทำอาชีพ IB หรือว่าการเป็นนายหน้าให้กับโบรกเกอร์พวกนี้คือผมเจอเรื่อง dark dark มาก็ค่อนข้างเยอะนะครับคือมันก็มีเรื่องที่มัน dark กว่านี้อีกแหละแต่ผมไม่ได้ใส่ใจหรือเข้าไปทำอะไรกับมันนะฮะแล้วก็ผมคลิปนี้ผมก็ไม่ได้จะมาตั้งใจโจมตีใครด้วยนะครับเป็นคลิปวิทยาทานแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า IB เนี่ยมันมีกี่เจ้าแล้วเราจะไปหา IB ยังไงได้บ้างแล้วลองมาดูกันเลยนะครับเราจะหา IB เนี่ยที่เขาจะคืนเงินให้เราถูกไหมเราก็จะพิมพ์ไปเล่นๆก็ได้ว่า rebate forex อะไรประมาณนี้นะฮะ rebate forex คุณก็หาเว็บไซต์ที่มันให้เงินคืนของคุณนะฮะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไทยหรือเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับอยู่ที่คุณว่าคุณจะเว็บไซต์อันไหนแต่ว่ามันมีที่ผมลองใช้เนี่ยคือเว็บนี้ Light Rebate Forex ซึ่ง support เนี่ยเขาเป็นคนไทยนะครับเขาตอบเป็นภาษาไทยได้ ผมก็เลยลองเข้าไปคุยกับเขาดูเนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนว่า trader เทรดกับโบรกเกอร์โบรกเกอร์ก็จะให้ค่าคอมมิชชั่นกับ IB และ IB เนี่ยเขาก็จะคืนเงินให้เรามานะครับแต่อาจจะไม่ได้ 100% นะฮะผมบอกไว้ก่อนอาจจะ 70 80 90 อะไรเปอร์เซ็นต์ประมาณเนี้ยคุณก็มาเลื่อนดูโบรกเกอร์นะครับว่าโบรกเกอร์ไหนเนี่ยที่ IB เจ้าเนี่ยมันรองรับบ้างก็มี XM Exness FBS Well อะไร FBS Well Trade Forex for You Hot Forex Robo Forex Just Forex เนี่ย Pepperstone พวกนี้นะครับมีหมดเลย แต่ว่าคุณต้องอ่านเงื่อนไขของเขาดีนะ อย่างเจ้าเนี่ยเขา จะคืนเงินให้เรามาเป็น 71% ของ spread นะครับอย่างเช่น spread ของ EU เนี่ยก็ประมาณ 10 จุดใช่ไหมเขาจะคืนเงินให้เราถ้าเกิดเราเปิดออเดอร์1ล็อตเนี่ยเราก็จะเสียค่าคอมมิชชั่นไป 10 เหรียญอะไรประมาณเนี้ยเขาจะคืนเงินให้เรามา 71% ก็ประมาณ 7 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยลองมาคำนวณเล่นกันดูนะครับและเวลาที่เขาคืนเงินมาเนี่ยเขาก็จะคืนเงินให้เรามาในบัญชีเทรด forex นะเท่าที่ผมเคยลองใช้ของเจ้านี้ดูมาเนี่ยอย่างเนี่ย Just Forex ก็จะคืนเงินให้คุณ 5.7 เหรียญต่อล็อตนะครับสมมติคุณออกออเดอร์1ล็อต เขาจะคืนเงินให้เรา 5.7 เหรียญต่อล็อตนะครับแต่เหมือน Just Forex เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขอยู่ครับว่าต้องเปิดออเดอร์เนี่ยแล้วระยะการวิ่งเนี่ยต้อง ห่างจากจุดเปิดเนี่ย59 จุดนะครับ ดังนั้นก็ต้องอ่านเงื่อนไขของเขาให้ดีนะบางทีเราอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเราเปิดออเดอร์แล้วเราไม่ได้เงินคืนเลยบางทีเงื่อนไขเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างซ่อนไว้ก็ต้องอ่านดีๆอ่านในหน้าเว็บไซต์แล้วครับหรือว่าไปถามกับ support ของเขาโดยตรงได้เลยเนาะเนี่ยอย่าง Tickmill ก็มีส่วนลด 5% อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ลองมาเลื่อนดูในเว็บนี้เอานะครับอย่างเว็บอื่นก็มีเหมือนกันนะฮะแต่เว็บนี้เนี่ยผมไม่เคยใช้นะผมแค่กดเข้ามาดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงบ้างเว็บนี้เว็บอะไรเนี่ย Globe Gain US Forex แล้วก็มี Eloy นะครับที่ดังๆ ที่ผมเห็นดังๆก็จะมีของ Light Rebate แล้วก็มีของ Eloy นะครับของ Eloy เนี่ยเหมือนจะเป็นแอปพลิเคชันเนาะ ก็สามารถเข้าไปดูในโทรศัพท์ได้ดูในเว็บไซต์ได้นะครับเนี่ยกดตรงเนี่ย Rebate ตรงนี้นะฮะ แล้วเข้ามาดูว่ามันมีโบรกเกอร์อะไรบ้าง แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คได้นะครับ เนี่ยคุณก็ลองมาเลื่อนเล่นเล่นดูนะครับอย่างที่บอกครับคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาแนะนำอะไรนะครับก็ตัดสินใจลงทุนด้วยตัวทุกคนเองนะครับผมถ้ามีอะไรก็มาปรึกษามาเม้นต์กันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดผมตอบอะไรได้เนี่ยผมก็จะตอบข้อมูลตรงส่วนนั้นให้นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ในเพจ Facebook ของ Bull and Boy แล้วก็ใน Instagram ของ Bull and Boy ด้วยนะครับสำหรับนี้ผม Tata Satayu ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ